ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ยัด พอดีทาง FreeFire ครับอยากให้พี่มาแสดงโฆษณาตัวใหม่ครับ
อีกแล้วเหรอแต่ละครั้งที่พวกมึงเอากูไปเนี่ยโอ้โหกูเละเลย
โอ้ครั้งนี้เท่เลยพี่ พี่จะได้แต่งชุดเท่ๆเฟี้ยวๆเลยครับ
แน่ใจเปล่า
แน่พี่คือมันต้องเป็นพี่เท่านั้นอ่ะคืองานเนี้ยถ้าไม่ใช่พี่ยังไงก็ไม่ปัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยจะทำกันทำไมเนี่ยนี่ก็แย่อยู่แล้วเนี่ยแล้วแม่งบอกกูว่าเฟี้ยวไหนว่าเฟี้ยวเฮ้ยแต่เดี๋ยวมึงมาใหม่เนี่ย
เอ้าก็เขาโทรตามกูมาเขาย้ำเลยว่าต้องเป็นกูเท่านั้น
ประโยคเดียวกันเลย ไอ้เหี้ยโดนละเราโดนละ
แล้วมึงจะบ่นทำไมเนี่ยมามึงคิดว่าตัวเองสำคัญคนเดียวหรือไง
แล้วมึงจะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย
มันร้อน
เอ้ากูไม่ร้อนหรือไงล่ะ
ทำไม
เอ้าทำไม
มาดิ
มึงทำไมกูบอกให้มึงบล็อกเบอร์
มาดิ
FreeFire แล้วมึงก็ไม่บล็อกครับมึงก็ยังรับมึงก็ยังรับ
เขาโทรทางไลน์
เฮ้ยไอ้
ไม่ต้องทะเลาะกัน มองอะไรกัน ไม่เคยเห็นกล่องผู้ได้หรือไง
เออกูไม่เคยเห็นจับแม่งโยนลงน้ำให้แม่งยุ่ยเลยไหม
ใจเย็นๆกันครับพี่ๆ ถ้าอยากรู้ว่าใครเจ๋งกว่า งั้นเรามาเล่นเกมกัน ผมใช้ลูกทีมพี่ทีมละ1คน
เออได้ผู้ช่วยดีเว้ย
พบกับน้องเยลลี่ และน้อง ปีโป้
สวัสดีค่ะพี่ป้า
สวัสดีครับ
เฮ้ย กูขอเปลี่ยนคู่ได้ปะ
ทำไม
มึงดูมันดิยังกับนักเรียนแพทย์
งั้นกูยอมยกน้องเยลลี่ให้มึงแล้วกัน
ไม่เอากูอยากได้คู่ที่มาช่วยกูได้อะ
เรื่องมากกว่ามึงอะ
แล้วทำไมมึงต้องดึงด้วยอะ
ไม่ได้ดึงมันตึงเองทำไม
เอากี่ทีแล้วมึงอยากให้กูขึ้นมึงอยากให้กูขึ้นฮะกี่ทีแล้วฮะ
ฮะ สักรอบไหม
กี่รอบแล้วมึงอะกูถามว่ามึงเอาไหมเอาเปล่า
ฮะ เอาอุ้ยอย่างเงี้ยกูเอาแน่นอนกูเอากูเอาทั้งวันทั้งคืนอะ
นี่ฮะ บอกกี่ทีแล้ว
เกมปาไอซ์บอล เพนกวินทั้งสองตัวจะต้องผูกติดกับสายรัดที่ยึดไว้กับถังน้ำมัน ทั้งสองจะต้องเดินไปข้างหน้าเพื่อหยิบไอซ์บอลและปาให้ลงตะกร้าของทีมตัวเองที่อยู่กลางสระใครครบ10ลูกก่อนก็ชนะไปเลย
เฮ้ย กูยอมเลยได้ปะเนี่ย
ทำไมวะ
โอ้โหมึงดูมันดิมึงดูมันจ้องดิโอ้โห ไม่เคยเห็นยังไงวะ
ทีมกูอ่ะไม่ต้องชูดถึง10ชูดแค่8ก็พอ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว2ลูก
สองลูกนั้นนับไม่ได้ เออมันนับไม่ได้มันเป็นลูกก็จริงแต่นับไม่ได้ แม่มึงจะขวางดิ
ป่าไปนู่น
อ๋อโอเคได้
มาเลยค่ะ
เฮ้ย ไอ้ปีโป้มึงขยับมารับลูกหน่อยเซ่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ เฮ้ยขยับมารับหน่อยดูกูด้วย
ฝั่งนู้นนะยังไม่ได้เลยพี่ป้าเ
ไอ้สัตว์แม่นอย่างวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงเจอไอ้วองกู ยัดมึงโกงเหรอ ไอ้วอกูก็มี เอาไปแดก ว้าว สาลอ
ขัดหูขัดตา
ลงไป
เฮ้ย น้ำลายมึงไหลแล้ว ไหนบอกไม่สนใจผู้หญิงไง
อันนี้กูหิวน้ำย่อยกูเดิน
ถ้าหากว่าพวกพี่หิว งั้นเราไปเจอกันในเกมต่อไป เกมทีเด็ด airdrop กติกาคือจะมีของกินที่ซ่อนอยู่ในกล่อง ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องกินให้หมด โดยที่เพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนจะต้องดำอยู่ในน้ำ ถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมที่ดำอยู่โผล่ขึ้นมาก่อนที่ทีมตัวเองจะกินหมดจะถือว่าแพ้ไปในที่สุด
โอ้โห กองนี้นี่มีตังค์กันเนี่ย
มึงดูของกูนี่ปลาท่องโกของใส่งบหมดเอาตังค์ไปจ้างมึงหมดอ่ะ
ก็ถูกแล้วเนี่ยปลาแซลมอนเนี่ยมันมีไขมันเยอะเขาแกล้งกูนะเนี่ยกินเข้าไปในไขมันอุดตันกูตายขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยเลยมึงอะโชคดีแล้วเนี่ยมึงกินปลาเยอะดีปังโกมึงอะ
แดกหมดนี่น้ำมันท่วมปอดตายห่าพอดี น้องเยลลี่ใช่
เดี๋ยวหนูดำน้ำเองนะคะพี่ต้าเนี่ยพี่ต้าตัวเล็กนิดเดียวเองคงจะอยากได้ไขมันดีเข้าไปเพิ่มในร่างกายนะคะ
ได้จ้ะน้องเยลลี่ขออะไรพี่ก็ให้หมดแหละจ้ะ
กูลงบ้างดีกว่าเว้ย ไอพี่โป้เอาแว่นไหม
ผมพร้อมดำแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงทิ้งทำไมอ่ะ
เอ้ามึงไม่รู้อะไรปลาท่องโกมันมีก้างไม่เชื่อมึงลอง
เดี๋ยวช่วยมีนะเตะยอดหน้ามึงให้ดู ไม่เห็นมีเลยตัด
อ๋อมันมีเป็นบางตัวมึงลองอีกตัวหนึ่ง
นั่นไงนั่นไงหลอกกูแดกอีกแล้วไง
มึงดูดิมันยุติธรรมที่ไหนล่ะของมึงปลาแซลมอนของกูปลาท่องโก
มึงไม่เข้าใจเหรอนี่กูกินเพื่ออยู่นะเว้ย
นี่กินเพื่ออยู่ดูมึงพูด
เดี๋ยวนี้มึงเล่นแรงเหรอมึง
อะไรอะไร
ของกินนะเนี่ย
อะไรอะไรนะ
อะไรอะไรมึงฮะไปทำไมฮะทำไมกูได้ยินปาก
เอ้านี่พวกพี่ทำอะไรกันนะคะทำไมไม่กินสักทีอ่ะหนูดำตั้งนานแล้วอ่ะ
ขอโทษทีพี่ลืมไปว่าพวกเราอยู่ในบ่อแต่ว่ามันน่ะโกง
ไม่ได้โกง
ฟันก็เหลืองปากก็เหม็นสารพัดเวรกรรมทั้งนั้น ในคนแบบเนี้ย
ในเมื่อทั้งสองทีมไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จ งั้นเราต้องไปตัดสินกันในเกมสุดท้าย รับรองได้ว่า บึ้มบั้มแน่นอน จากที่แข่งกันมาทั้งวัน เกมนี้จึงเป็นเกมตัดสิน นั่นคือเกมสมรภูมิ Danger Zone ในทีมเดียวกันจะต้องผูกเชือกติดกันไว้ และวิ่งผ่าน Danger Zone ไปให้ได้ ใครที่เข้าเส้นชัยก่อนก็ชนะไปเลย
<laughs> กูบอกเลยว่าเกมเนี้ยพวกมึงไม่มีทางชนะกูหรอกกูซ้อมวิ่งทุกวัน
โอ้ซ้อมวิ่งกับพี่ตูน
วิ่งหวยให้แม่ มันก็เหมือนกันมันมีแค่บนกับล่าง พี่แนะนำว่าอย่าเอาเชือกไปรัดอะไรอยู่ตรงนั้นดีกว่านะครับ
ทำไมอะคะแล้วมันทำยังไงอะ
โอ้เสียง
ได้แล้วค่ะ
โอ้โหสะบัดกูอยากเป็นเชือก
เฮ้ยแว่นล้าวหมดแล้วมึงอะ โอ้ยนี่กูไม่เหนื่อยกูไม่เห็นนะเนี่ยป้ายเนี่ย โอ้ เอา ไปดิปีโป้ ไปดิ
ตามไปสิเยลลี่
ไปเร็วไป
เร็วเร็ว โอ้โหเยลลี่กูเละแล้วโอ้ยไอ้ยัดเฮ้ย มึง
เฮ้ยไอ้เหี้ย มึงเข้าไปก่อนเลย มึงนี่ภาระกูจริงๆเลย <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่กูรอคอย ติดเสื้อ แต่ไม่เป็นไรคนเราต้องมีความพยายาม
ไอ้ยัด ไอ้ยัดไอ้ยัดเฮ้ยอย่าจูโก โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย อะไรงงอะไรงงอะไร
นี่กูฝันอ่ะ แล้วเยลลี่ปีโป้อยู่ไหน
เยลลี่ปีโป้อะไร
กูเดินเข้าเส้นชัยเลยนะเว้ย
อะไรเส้นชัยอะไรของมึงมึงไปอดนอนมาจากไหนเนี่ย ไปไปไป งั้นไปเล่นน้ำ ไอ้สัตว์จะได้ตื่นไป
ไปเฮ้ยระวังระเบิดมึงอย่าไปเชื่อกูเดี๋ยวมึงโดนระเบิด
ระเบิดอะไรล่ะไปเล่นน้ำเดี๋ยวกูถีบมึงลงน้ำเองจะได้ตื่นไปเย็นๆไป
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวดิจริงเหรอเนี่ย อำกูปะเนี่ย
กูนานๆจะมีคนจ้างทีด้วยมาได้งานนี้
อะไรมึงบ่นทำไมมึงบ่นทำไมมึงบ่นทำไมฮะไปไหนมึงเดินเข้ามา